วิธีการติดตั้งนะครับ ก็ ดึงชิ้นนี้ออกมาก่อนนะครับ ดึงออกมาเสร็จ แล้วก็ถอดชิ้นนี้นะครับ ถอดชิ้นนี้ เราต้องถอดน็อตออกก่อนนะครับ น็อตมันคือตัวนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ ถอดออกมาก่อนแล้วก็ค่อยดึงตัวนี้นะครับ แล้วก็ถอด connector ตัวนี้ ถอดแล้วก็ใส่ตัว Y socket นะครับ แล้วก็เดินสายไฟข้ามไป รอนะครับ วิธีการถอดนะครับ มันจะมีพุก2ตัวนี้นะครับ ถอดเสร็จนะครับ แล้วก็ดึงออกมาเลย ดึงเรือนไม้ออกมาดึงประมาณแค่นี้นะครับ จากนั้นพอดึงเสร็จแล้วก็สามารถดึงชิ้นนี้ออกมาได้เลย พอดึงชิ้นนี้ออกมาได้แล้วใช่ไหมครับ ก็ เราก็จะสามารถใช้นิ้วดันข้างหลังออกมาได้เลยนะครับ หรือใช้อะไรงัดออกมาก็ได้ ดึง นะครับ จากนั้นก็เสียบตัวสวิตช์ล็อก unlock เข้าไปแทนเลย นะครับ แล้วก็ทดสอบฟังก์ชันนะครับ เดินสายมานะครับ จากจุดนั้น เดินสายข้างล่างลอดมา นี่แล้วก็ลอดมานี่ เราก็เสียบ นะครับ เสียบกับเส้น สวิตช์ล็อก unlock ครับ โอเค เสียบเสร็จแล้วก็ ประกอบกลับเข้าไปที่เดิมนะครับ ทีนี้ผู้โดยสารก็จะสามารถ ปลดล็อกและ unlock ได้โดยไม่ต้องยื้อไปนะครับ